รสมือแม่ครัวร้านเนี้ยเหมือนแม่กับย่าทำให้กินเลยรสชาติเขาจะมีความนัวความอร่อยที่ไม่เหมือนร้านอื่นร้านนี้ชื่อว่ามุมตัสนะคะ
เลยอะ ร้าน
เปิดมา 40 ปีแล้วอ่ะนานมาก เราไปเจอร้านนี้มาแถวนนทบุรีร้านที่หน้ารถแล้วเดินเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ
จอด
เขาจะตกแต่งเป็น feel อบอุ่นอบอุ่น homey สไตล์ผู้ดีอังกฤษหน่อยๆหลักๆเลยอาหารเขาจะเป็นอาหารไทยนะคะ
หลัก
แต่ว่ามีพวกซุกี้หม้อไฟด้วยอาหารทุกจานที่มาเสิร์ฟนะคะ
อาหาร
เขาจะทำใหม่ทั้งหมดซอสปรุงรสทางร้านก็ทำเองเครื่องแกงก็คือโขกกันจานต่อจานน้ำอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะเป็น
ซอส น้ำ
feel สตรอเบอรี่โซดา
ตัวสตรอเบอรี่ด้านล่างมันไม่ได้เป็นไซรัปทั่วไปอ่ะเขานัวกว่า
ดูพิซซ่าดิแล้วชีสเยิ้มมาเลยแนะนำต้องกินตอนร้อนๆเลยนะคะ
แนะนำ
เวลาหยิบชีสจะได้ยืดแบบนี้แป้งเขาแบบนุ่มมากเปี๊ยะกระเบื้องกรอบด้านในอ่ะจะเป็นกุ้งนะคะ
เรา ปอบ ด้าน
แล้วแป้งด้านนอกก็คือทอดมาได้กรอบสุดๆคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนี้ชื่อว่าขนมจีบคุณแม่มาทั้งหมด
กิน จาน
5 ลูกผักรวมพริกสดดั้งเดิมแล้วก็มันกุ้งด้านในคือฉ่ำจิ้มเขาจะออกหวานหน่อยๆนะคะ
ชีส ด้าน น้ำ
ไม่ใช่ซอสเปรี้ยวลาบอกเป็ดข้างบนโรยมาด้วยหนังไก่ทอดกรอบนะ
ลาบ แซ่บ
อยากกินคู่กับข้าวเหนียวเลยอะทอดกระเทียมอันนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งนุ่มหอมกระเทียมไม่เหนียวกินคู่กับซอสพริกแต่ไม่จิ้มก็อร่อยอาหารที่นี่คือรอบทิศรอบด้านมากอาหารใต้ก็มีตอกุ้งสดผัดกะปิกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะกะปิหอมมาก
เนื้อ มัน จิ้ม อาหาร ส ต้อง สตอไม่เหม็นเคี้ยวกรุบ
ห่อหมกทะเลลาวาทั้งกุ้งปลาแล้วก็หมึกเนี่ยจะเป็นกะหล่ำปีนะคะรสชาติเขาจะเป็นแบบว่าละมุนละมุนอ่ะมันกะทิหอมเครื่องแกง
มี ผัก รส ใครที่ชอบกินข้าวผัดต้องสั่ง
ข้าวผัดพริกขี้หนูกุ้งสดข้าวดิเรียงเป็นเม็ดสวยมากแล้วหอมกลิ่นกระทะกี้ในเมนูน่ากินมากก็เลยลองสั่งมาจิ้มมาเป็นชุดครอบครัวเล็ก
ดู ซุป จิ้ม
อันที่เป็นลูกชิ้นแล้วก็เกี๊ยวอ่ะทางร้านเขาทำเองหมดเลยเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกทะเลเนื้อวัวแล้วก็ไก่สีน้ำซุปดีมีความใสๆละมุนละมุนแต่หอมสุดๆเวลากินสุกี้แบบนี้นะคะ
เนื้อ ดู เวลา
บ้านเราจะชอบใส่หม้อลงไปในผักก่อนว่าความหวานของผักอาจจะมาทำให้น้ำซุปแบบกลมกล่อมขึ้นไหนทำแบบเราบ้างเม้นบอกได้นะหลังจากนั้นก็จะเอาลูกชิ้นแล้วก็เนื้อสัตว์ลงไปในหม้อเลยจิ้มจะเป็น
พอคิดว่า บ้าน หลัง น้ำ
feel น้ำจิ้มสุกี้ที่หอมกลิ่นกระทะรสชาติจะออกไปในทางเค็มเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดเดียวคู่กับน้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นคือนัวอาหารของที่เนี่ยกินแล้วรู้เลยอะว่าเขาใส่ใจในการทำมากวัตถุดิบแล้วก็รสชาติเป็นร้านฮาลาลด้วยนะ
รส กิน อาหาร ทั้ง เขาเป็น
ชาวมุสลิมก็มาทานได้ค่ะพิกัดร้านจะอยู่ถนนเส้นติวานนท์เยื้องกับโรงพยาบาลแบงคอกเมนทัลเฮลท์ติดตามกดไลค์กด
พิกัด เยื้องๆ ก็
save กดแชร์ repost แท็กเพื่อนแล้วไปกันได้เลย